วัสดีครับพบกับช่องล้านนา Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาพอวัดดอยเวานะครับ อันนี้จะเป็นสกายวอล์กเหนือสุดในสยามนะครับ อันนี้สร้างใหม่นะครับ เป็น สีม่วงๆนะครับ สวยมากเลย ตรงนี้ก็จะมีสถาปัตยกรรมสวยๆนะครับ จะเป็น รูปนางเงือก ปั้นพญานาคครับ ดอยเวา เวาภาษาเหนือก็หมายถึงแมงเว้านะครับ แมงเว้าก็คือแมงแมลงป่องนะครับ แต่วัดเขายังไม่ได้เปิดให้เข้าไปนะครับ นี่เป็นพระวิหารนะครับ คนมาชมวิวเยอะขนาดครับ แต่เขายังสร้างมาเสร็จเนี่ยนะครับ เขาจะสร้างเป็นเอ่อสกายวอล์กเดินบนกระจกนะครับ ชมวิวประเทศพม่า สวัสดีค่ะใบเตย จะมีบ่อน้ำพุนี่นะครับ ดอยเวา อันนี้จะเป็นวิวประเทศเพื่อนบ้านเขานะครับ เป็นประเทศพม่านะครับ ฝั่งท่าขี้เหล็ก แล้วก็บน ยอดดอยนี่ก็จะมีแมงเวาอยู่บนนี่นะครับ ภาษาเหนือ นี่ครับ แมงป่องยักษ์